บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ที่มีการประกาศผลรอบเก็บตกรอบพิเศษตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โดยมีการ คัดกรองคุณสมบัติใหม่เกี่ยวกับความเป็นเกษตรกรและหลักเกณฑ์ด้านอื่นๆนะครับ ซึ่งผู้ที่เคยไปตรวจสอบผลดูแล้วไม่ผ่านในครั้งแรกนะครับ ตรวจสอบใหม่ท่านอาจจะผ่านก็ได้ เพราะว่ามีการคัดกรองใหม่ตามหลักเกณฑ์ที่มีการปรับให้เหมาะสมล่าสุด และสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่มีการประกาศผลรอบเก็บตกรอบพิเศษไปแล้ว และมีการยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ท่านก็จะได้เริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเลย โดยจะได้รับวงเงินย้อนหลัง สามร้อย บาทในส่วนของวงเงินซื้อสินค้านะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้เมื่อรวมกับวงเงินประจำเดือนและวงเงินย้อนหลัง ท่านก็จะมีวงเงินซื้อของคนละ หกร้อย บาทนะครับ ก็ไปซื้อของได้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการ รวมถึง สิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ เงินค่าเดินทาง คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รถโดยสารเรือโดยสารสาธารณะที่ร่วมโครงการเชื่อมโยงรวมกันทั้งหมดทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับ หนึ่งร้อย บาทต่อรอบ สาม เดือน ก็คือเมษาพฤษภามิถุนาได้ส่วนลดรวมคนละ หนึ่งร้อย บาท เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน ก็ต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ที่สำนักงานไฟฟ้าหรือว่าเว็บไซต์ของการไฟฟ้าที่รับผิดชอบบ้านของท่าน เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ก็ต้องลงทะเบียนก่อนที่สำนักงานประปาหรือว่าเว็บไซต์การประปาที่รับผิดชอบพื้นที่บ้านของท่านนะครับ รวมถึงผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ก็จะได้รับเงินพิเศษคนละ สองร้อย บาทนะครับ โอนให้ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะครับ แต่ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ วันที่ ยี่สิบ ตรงกับวันเสาร์ก็จะโอนให้ก่อนก็คือวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้พิการที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนไว้แล้ว ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารไหนก็จะเข้าธนาคารนั้น ส่วนผู้ที่อาจจะไม่ทราบว่ามีการประกาศผลรอบเก็บตกรอบพิเศษไปแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ท่านก็ยังสามารถไปตรวจสอบผลได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าไปติดต่อที่หน่วยลงทะเบียนไปติดตามผลก็ได้ ไม่ว่าท่านจะยื่นอุทธรณ์ไปแล้วหรือไม่ได้ยื่นอุทธรณ์นะครับมีการประกาศผลรอบเก็บตกรอบพิเศษผู้ที่เคยไม่ผ่านเกณฑ์มาแล้วก่อนหน้านี้อาจจะผ่านเกณฑ์ก็ได้เพราะว่าเขามีการคัดกรองใหม่ท่านไปตรวจสอบดูก่อนและถ้าผ่าน ท่านก็ไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกสนะครับไปยืนยันตัวตนหลังจากสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือช่วงนี้ และช่วงต่อต่อไปท่านก็จะได้เริ่มใช้บัตรใหม่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนกรกฎาคมตามรอบที่กำหนดนะครับยังไงก็ไปติดต่อที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกสให้เรียบร้อยนะครับส่วน ท่านที่ สมมติท่านเคยยื่นอุทธรณ์ไปแล้วและไปดูการประกาศผลรอบเก็บตกรอบพิเศษท่านผ่าน ท่านก็ไปยืนยันตัวตนและเริ่มใช้บัตรใหม่ตามรอบเลย แต่ถ้าเกิดท่านยื่นอุทธรณ์ไปแล้วและมีการประกาศผลรอบเก็บตกรอบพิเศษท่านไม่ผ่านท่านก็ยังมีลุ้นต่อในเรื่องของการประกาศผลรอบอุทธรณ์นะครับสำหรับการประกาศผลการอุทธรณ์ก็จะประกาศตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับก็ประกาศทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าที่หน่วยลงทะเบียนนะครับเมื่อประกาศผลแล้วท่านก็ทำตามขั้นตอนต่อไปนะครับก็อันนี้เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับยังไงก็จะมาอัปเดตให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับฝากถึงท่านผู้ชมที่มีข้อสงสัยติดขัดประการใดท่านไปติดต่อที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกสในพื้นที่ได้เลยนะครับอันนั้นเนี่ยจะสะดวกรวดเร็วและชัดเจนมากที่สุดหากว่าท่านอยู่ในขั้นตอนใดๆก็จะดำเนินการได้อย่างทันท่วงทีนะครับฝากแจ้งข่าวกันไว้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ